สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จะมาแนะนำการคำนวณเงินเกษียณสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นะคะ ด้วยสูตร Excel ง่ายๆนะคะ พร้อมให้โหลดไปใช้ฟรีๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นขั้นตอนการยื่นเกษียณนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่มีผู้ประกันตนบางท่านบอก หูกว่าจะได้เกษียณอีกตั้งนาน อยากรู้จังเงินเกษียณจะได้กี่บาทนะคะ วันนี้ก็เลยทำ Excel ง่ายๆนะคะสำหรับการคำนวณเกษียณก่อนที่เราจะเกษียณอายุนะคะ วางแผนเงินเกษียณตั้งแต่วันนี้เพื่อชีวิตที่สดใสในวันข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเงินเกษียณเราต้องมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ และคำนวณยังไงสำหรับการคำนวณไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้เดี๋ยวเปิดให้โหลดสูตร Excel ไปใช้ง่ายๆ เพียงแค่คีย์ฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้าย และอายุงานเท่านั้น คุณก็จะทราบว่าเกษียณอายุของคุณจะได้กี่บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ไปดูหลักเกณฑ์การรับเงินบำนาญชราภาพของประกันสังคมก่อนนะคะ ข้อแรกนะคะ ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปีนะคะ มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดนะคะ ข้อสอง กรณีที่เรามีการจ่ายเงินสมทบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับอัตราบำนาญชราภาพตามข้อหนึ่ง ขึ้นในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบ สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็ข้อสาม ค่าจ้างที่ใช้คำนวณเงินสมทบต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ และไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ข้อสี่ สำนักงานประกันสังคมเริ่มจัดเก็บเงินชราภาพตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สองห้าสี่หนึ่ง ก่อนหน้านั้นยังไม่ได้จัดเก็บจะยังไม่ได้คิดคำนวณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะคะ ซึ่งในเงื่อนไขก็บอกแล้วนะคะ ผู้ประกันตน ที่ได้รับเงินนะคะ บำนาญชราภาพนะคะ ต้องมีอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงก็คือได้ลาออกจากงานแล้ว ไม่ได้ส่งเงินสมทบแล้วนะคะ มีสิทธิ์ได้รับบำนาญชราภาพ สอง กรณีนะคะ ก็คือ หนึ่ง เป็นผู้ประกันตนที่จ่ายสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ จะได้รับในอัตราร้อยละยี่สิบนะคะ แต่ถ้าเกิดจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะได้รับเพิ่มอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ของระยะเวลาการจ่าย สิบสอง เดือนนะคะ สำหรับการยื่นเราสามารถยื่นได้ทางออนไลน์แล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูการคำนวณนะคะ อ่า โปรแกรมการคำนวณบำนาญชราภาพเบื้องต้นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีก่อนก็คือค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ก่อนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ กะอันที่สองก็คือระยะเวลาการส่งเงินสมทบ กรณีชราภาพเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนในทุก สิบสอง เดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ เกิดความสับสนเนาะ สำหรับสูตร Excel ที่ใช้เป็นการคำนวณบำนาญชราภาพเบื้องต้นนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่แอดมินได้ทำขึ้นมา เพื่อให้ผู้ประกันตนที่ต้องการรู้ว่าบำนาญชราภาพเบื้องต้นของเรา เมื่อเราครบอายุเกษียณ หรือเราสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน เราจะได้รับประมาณเดือนละเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นค่าประมาณการนะคะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะมี เป็น Excel ง่ายๆนะคะ สามารถโหลดไปใช้ได้ เดี๋ยวจะ เอาไฟล์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโหลดได้ทั้งในช่องนะคะ แล้วก็ในเพจ ไอทีดีมีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ การใช้งานเพียงแค่โหลด แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ ซึ่งวันนี้จะแนะนำการกรอกข้อมูลอยู่แค่สองอย่างด้วยกันนะคะ เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของเรานะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ อันนี้จะใส่ข้อมูลไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ่าสำหรับอายุงานบางท่านทำงานตั้งแต่ สิบแปด ปีนะคะ กว่าจะเกษียณก็ หกสิบ นะคะ ก็ใช้ระยะเวลาในการทำงานไปประมาณ สามสิบ สี่ สี่สิบ สี่สิบสอง ปีนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราคิดแค่ สามสิบ ปีนะคะ ก็จะใส่เลข สามสิบ ลงไป สำหรับเดือนตรงนี้ก็ใส่ได้นะคะ ก็จะเป็น อ่า หก เดือนละกันนะคะ ซึ่งในนี้ก็จะคำนวณมาให้เลยนะคะว่า ประมาณบำนาญชราภาพที่คุณได้รับต่อเดือนคือ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนฐานเงินเดือน สมมุติเราได้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เราทำงาน สิบห้า ปี เราก็จะได้บำนาญชราภาพเดือนละ สองพัน บาท ถ้าเราทำงาน สามสิบ ปีนะคะ สามสิบ ปีเราก็จะได้ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เราลองมาเปลี่ยนงานเงินเดือนเราตอนนี้ หมื่นสามพัน เราทำงานอยู่ ยี่สิบห้า ปีนะคะ อ่ะ ยี่สิบห้า ปีเต็มนะคะ เงินบำนาญชราภาพที่คุณจะได้รับต่อเดือนก็คือ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท สำหรับโปรแกรมคำนวณบำนาญชราภาพนี้ใช้ไม่ยากนะคะ แอดมินตั้งใจทำให้เลยสำหรับที่ถามมานะคะสำหรับที่ถามมาว่า เอ๊ะ แล้วบำนาญชราภาพจะได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งสามารถนำไฟล์นี้ไปลองคีย์ได้เลยนะคะ ก็เพียงแค่รู้เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะคะ แล้วก็อายุงานของท่านเองนะคะ ก็จะทราบเลยนะคะว่าบำนาญชราภาพที่จะได้รับต่อเดือนเท่าไหร่ อันนี้เป็นโปรแกรมคำนวณบำนาญชราภาพเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า นะคะ ซึ่งอันนี้จะไม่ได้ไม่ได้มีเพิ่มเติมนอกเหนือจากประกันสังคม ซึ่งประกันสังคมอาจจะมีดอกเบี้ยนำจ่าย จ่ายเราเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็เป็นได้นะคะ แต่อันนี้สามารถไปคำนวณได้เลยนะคะ เมื่อเราเกษียณแล้วเราจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ต่อเดือน สามารถไปคิดวางแผนเกษียณอายุได้เลยนะคะ ลองโหลดไปใช้ดูนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ต่อด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามปุ่มด้านล่างนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ